หมาเห่าเครื่องบินไม่เคยทำเครื่องบินตก คนบางคนไม่ได้เกลียดคุณ แต่ที่พูดจาไม่ดี เพราะทนเห็นคุณบินสูงไม่ได้ ในขณะที่ตัวเขายังอยู่ติดดิน ขอแค่ชีวิตคุณเริ่มก้าวหน้า จะมีคนโผล่มาเริ่มไม่ชอบคุณทันที ไม่ต้องถามว่าตัวเองทำอะไรผิด เพราะมันเป็นธรรมชาติมนุษย์ คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ได้ แต่โปรดจำไว้ว่า หมาที่เห่าใส่เครื่องบิน ไม่เคยทำให้เครื่องบินตก และไม่เคยทำให้เส้นทางการบินเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าหากชีวิตคุณกำลังทะยานขึ้น จงอย่าหยุดบิน เพราะแค่เสียงเห่าจากพื้นดินของใครบางคน อย่าหยุดไปข้างหน้า เพียงเพราะว่าบางคนอยู่กับที่แล้วอึดอัด ไม่ต้องลดตัวลงไปอธิบาย หรือขยายความอะไรมากมาย เพราะคุณไม่ได้จงใจขึ้นเครื่องลำนี้เพื่อมาแก้ตัว แต่คุณขึ้นเครื่องมาเพื่อบินสูงและไปต่อ ฉะนั้นจงโฟกัสที่จะบินสูงที่สุดเท่าที่คุณจะบินได้ จนกว่าคุณจะไม่ได้ยินเสียงใครมาว่าร้ายหรือนินทาคุณ
ไหนว่าจะไม่หลอกกัน